มันดักชาร์จไง
อุ้ยเชี่ยมันไม่เจ็บเลยว่ะเพื่อน น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะเติมยาแป๊บสวัสดีครับสวัสดีคนเลยนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูในเกม Delta Force กันนะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้เราจะเอามินิ UZi เนี่ยไปกระบอกเดียวนะผมว่าเราเนี่ยจะได้กลับมาถึง M หรือเปล่านะผมภารกิจผมก็คือลงทุนแบบสัก 20,000 แต่ได้กลับมาสักแบบ1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยผมทุกคน คือเกมนี้เนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นในมือถือนะครับผมนะในเดือนหน้านั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้ในคอมคือสามารถเล่นได้ก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆและโหมดที่พี่ก้าชอบเล่นก็จะเป็นโหมด OP นั่นเองนะผมซึ่งเป็นโหมดลงไปฟาร์มของแต่ถ้าตายปุ๊บก็คือของจะตกหมดนะครับผมแต่ถ้าเราหลบหนีออกมาได้พร้อมของแล้วก็จะได้ของทั้งหมดมาเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเราจะซวยหรือเปล่านะครับผมทุกคนโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าตัวเกมเดลต้าแล้วนะครับผมทุกคนซึ่งก็รอบนี้นะครับผมของที่เราจะเอาไปนะครับผมทุกคนเราจะเอาไปแค่ปืน Uzi กากๆที่ผมได้มานะครับผมทุกคนในเกมจากบอทแล้วก็ผมเอามาแต่งใส่ scope เข้าไปแค่อันเดียวนะครับผมมูลค่ามัน 26,000 นะแล้วก็เราเอากระสุนไปนิดหน่อยกระสุนกากๆก็พอครับเอาไว้แบบไปยิงบอทอะไรอย่างนี้ครับผมทุกคน แล้วก็ยาเอาไปสักอันนึงพอกับผ้าพันแผลแค่2อันพอ นี่เราไปใส่ safe ไว้ครับเราประหยัดถ้าเกิดว่าเราตายก่อนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียดายมากครับอ่ะนี่ผมจะเอาไปแค่ประมาณนี้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวไปดูว่ารอบนี้เราจะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆอ่ะตอนนี้เราก็ปืนกันพร้อมแล้วผมทุกคนคนละกระบอกยา1อันแล้วก็ผ้าพันแผลคนละ1อันครับนี่ประมาณนี้ 26,000 ต้นทุนรอบนี้เดี๋ยวขอกลับมาสัก2 ล้านได้ไหม2 ล้าน 3 ล้านพอโอ้โห เห็นจุดเกิดแล้วแม่งไกลจากทุกเมืองเลย
Area ใกล้สุด
เราจะเข้า area เลยเหรอแบบเมืองเดียวจบเลย
เข้าเลยจบเลย
แต่ดูจากสภาพเราเนี่ยถ้าเจอตี้ที่เราปะทะนี่คือเราขี้แตกเลยนะ
เฮ้ยปืนเราระยะประชิดทั้งนั้นอย่าไปกลัว
แต่เราไม่มีเกราะไม่มีหมวกอะดิ
ค่อยไปหาเอา
แค่บอทยิงขี้เราก็จะแตกกันนะเพื่อน ไม่จริงไอ้น็อตตรงนี้เรากระโดดลงได้นะเว้ยมันไม่ตายนะเว้ยกระโดดลงมาได้เลยอะ
ใช่เนี่ยมันปล่อยลงมาเลย
ไม่กระโดดลงมา <laughs> มันไม่กระโดดลงมา
มึงก็ทำไมมึงไม่กระโดดลงมาล่ะ
อ๋อมันมีสายพอดีไง
เออกูก็ชอบเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮียตีปะเนี่ย
บอทบอท แล้วใครปาระเบิดควันวะ
บอทจะมีระเบิดควันทุกคน
ไอ้กล้าฝั่งนี้มันมีของเลยนะสองข้างเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวให้คนดูดูไอ้นี่ก่อนไอ้เขาเรียกว่าถังใหญ่เนี่ยคือเป็นถังโปรดของพวกผมเลยฮะไอ้ถังนี้มักจะมีของดีฮะนี่ผมเรียกว่าไอ้ถังไอ้ตัวเนี้ย นี่เลย ฟึ่ม
เอาไปดูเลย
โอ้โหหนังสืออู้นี่กล้องสีทองนะครับผมทุกคนผมให้พี่บอสเก็บไปก่อนแล้วต้องแบ่งกันอันนี้คือกล้องสีทองนี่
เย้
97,000 แล้วนะ
อ่า อ่า
อ่ะกูดึงให้ก่อนแล้วกันกูรู้
ออกเลยไหม ออก
ไม่มีที่เก็บของ
ไอ้เหี้ย
กูว่าทำไมมันไม่เก็บสักทีวะ กูก็ว่าทำไมไม่เก็บ
<laughs>
มันไม่ได้ยิงบอททีไง
ไอ้เหี้ยแล้วยาวสองช่องสองช่องด้วย
อันนี้คือที่เขา drop ของดีนะ ส่วนมาก safe เนี่ยมันจะเป็นของเกลือผมจะไม่ค่อยข้างใครคำว่า safe เท่าไหร่เฮ้ยมีคนเช็คบอทไม่มันไม่เห็นเรามันไม่ขึ้นตำแหน่งนะถ้าได้ยินเสียงเช็คมา
เฮ้ยเดี๋ยวเอากล้องมาคืนด้วยนะ
เจ้ากล้องมาคืนด้วยนะ
แต่
กูก็ว่าทำไมมันไม่เก็บวะ ไอเราก็บอกนะว่าเราให้เพื่อน อันนี้คือเราใจดีเราจะแบ่งเพื่อนนะแต่เพื่อนเขาไม่เอานะครับผมทุกคนเห็นไหมของสีทอง
เอา
เอาเหรอสรุปเอาไหม ไม่เอาโอเค
เอา
นี่จะมีจุดหนึ่งนะครับผมทุกคนจริงๆมันจะมีข้างในจุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูครับโอ้ โหพี่น็อตของกลางหมดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้ย ใจเย็นเพื่อนอ่ะผมพาวิ่งไปดูอีกนะครับผม ได้แป๊บเดียวนะกูดูกล่องข้างหลังเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับผมทุกคน ตรงนี้คือจุดที่ดีนะครับ
จุดไอ้น่ะไอ้เกาะไข่อ่ะ
นี่ ไอ้ที่รังนกเหรอ
เออ
ข้างในมีอะไรเนี่ย ข้างในมีโอ้ตลับเม็ดไม่เอาฮะ
ไอ้กล่องใหญ่อ่ะ
อุ้ยมีเกาะเพื่อนเกาะ 20,000 นะบอสมีเกาะยังตรงนี้มีเกาะใหญ่อยู่เพื่อน
ถามว่าใครมีบ้างดีกว่า
เอาก็ยิงจากบอทมาแล้วไม่ใช่หรือ
โอ้โหเกาะบอดมีอยู่น้อยนึง
กูก็มีอยู่น้อยนึง เอามีคนหาไปแล้ว
มีคนมานะ
มึงหรือเปล่า
ไม่โน่นมันยิงอยู่ตรงไกลๆอ่ะได้ยินเสียง
โอเคเพื่อน
นี่ก้าไอ้นี่กล่องปืนนี่
นี่เหรอ
บอกนี่ตรงนี้มันคือกล่องปืนมาเปิดดู
โอเคได้เดี๋ยวกูกลับไปแป๊บเดียวขอเอาข้างหน้าหมดก่อน
ไอ้นี่รู้สึกว่าจะเป็นกล่องพวกของแต่งไอ้กล่องเขียวเนี่ย
โอ้โหแม่งมีอยู่ชิ้นเดียว ได้ยาฮะ เฮ้ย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 โอ้โหกากหมด
อุ้ยอันนี้หลายชิ้นว่ะ โอ้ power เออ
ไหนว่ากล่องปืน
อันนี้เป็นกล่องอุปกรณ์เนี่ยอันนี้จะเป็นกล่องปืน
เฮ้ย
เนี่ย
อ๋อโอ้โหปืนพกเพื่อนเก็บไว้ไวเลย
เนี่ย
G17 4,000 กว่าใส่ไว้แล้วกันอย่างน้อยก็เป็นเงินว่าเอาไปขายได้เฮ้ยเราเข้าในเลยปะหรือว่าไง
มาแล้วมาแล้ว เข้าข้างในเลย
เอางั้นเลยเหรอ จัดไปเราปะทะเลยหมวกกู
เออ
0/9 จริงไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว
เนี่ยมีฝาท่อเออฝาท่อนี้เปิดได้
มีตัวมีตัวเราจะรอดใช่ไหมเพื่อน
รอดอยู่แล้ว
ไอ้บอสตรงนี้ยาตรงนี้ยาเก็บยาก่อนเก็บยาก่อนเดี๋ยวใครไม่มียา
กู
เดี๋ยวนี้
เอาแล้วเดี๋ยวกูเล่นข้างนอกโคมให้ใจเย็น
เฮ้ยข้างนอกมันมีตัวซ้ายอยู่
ยิงมาสิ เดี๋ยวผมดูซ้ายให้ เฮ้ยอยู่กับไอ้บอส
ไอ้เหี้ยสองตัวน้องหนึ่งละ เอาละ มันตามชาร์จไง
อุ้ยเชี่ยมันไม่เจ็บเลยว่ะเพื่อน น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะเติมยาแป๊บ
เฮ้ยมันเริ่มขึ้นงั้นวะ
อ๋อผมใช้ skill ไง
อ้าว โดนระเบิด
กวาดเรียบกวาดเรียบชุบบอสชุบบอสก่อน โอ
เลย้เลย
เอาเรื่องที่เรา
มีเสียงคนเดินอยู่
อ๋อ ของกูมันไอ้นี่กูกำลังชุบอยู่
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ของกูไว้นี่บอลเป็น skill ตัว X มันจะฮิวเลือดกูด้วยเวลาเข้าชาร์จอ่ะ
ชุบชุบเดี๋ยวเดินมานะเหมือนจะมีตัวเดินอยู่
เสร็จกูต้องพันแผนก่อนอ่ะ ไม่มึงดูก่อนก็ได้มีอะไรบอกเลยเพื่อนเผื่อได้เก็บก่อน
ปืน
โอ้ร้องอุ้ยอย่างนี้คนดูเฮ้ย เชื่อผม
ไม่เก็บไปศพเดียว
งานนี้มีคนรวยเก็บไปเลยนะ
ศพเดียว
เอาเก็บไปศพเดียว
คนละศพพอคนละศพพอคนละศพพอ
คนละศพพอก็น่าจะอิ่มแล้วแหละผมว่า
ศพเดียวจริงๆอ่ะ
อุ้ย MC ว่ะเพื่อน
เลยศพเลย มีตัววิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใครวิ่งมาวะ อุ้ยเชื่อรวยแล้วของรวยเลยเพื่อน
บอทบอท บอสบอสบอสมีอีกกล่องนึง
แป๊บนึง
คนละกล่องกันคนละกล่องกัน
มีปืนใช้แล้วครับ
กล้ามึงรวยแล้วเหรอ
มีปืนใช้แล้วกูอะ ของอิ่มเลยว่ะเพื่อนอิ่มจัดเลยอะ บอสหมิ่นเงินน้อยนะเราเนี่ยไม่ไหวเลยนะบอสนะทำตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ยกล้าได้ปืนอะไรอ่ะได้ปืนอะไรอ่ะ
MC น้อง ของม่วงทั้งตัว770,000แล้วนี่ตอนนี้
เท่าไหร่ 770,000
770,000
แต่บอสได้ปืนอะไรอ่ะโอ้ยบอสได้ M4 ได้ปืนอะไร
อิ่มแป้น
ไปออกเลยไหมล่ะ
ออกเลยเหรอ770,000นี่คือไม่เอาอะไรแล้วแต่กูว่าเต็มตัวแล้วนะกูว่าเต็มตัวแล้วเนี่ย
ไม่เอา มึงเอาเหรอ
คือกูไม่มีที่ว่างเหลือแล้วเนี่ย
มึงเอาเหรอ
ที่ซ่อมเกาะเอ้ยกูมี
เอ้ย
มึงจะเอาอีกไหมล่ะ
ที่ซ่อมเกาะอยู่กูกดซ่อมเกาะหนึ่งเพื่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เอ้ย แต่กล้องสองทางไกลกว่า
เอ้ยอะไรไอ้น้องไม่มีแล้วเมื่อกี้ล่วงไปแล้ว
ยัง มีของตับว่ะ
มันล่วงไปแล้วบอส เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเหลือเชื่อ
เราจะกลับเลยเหรอเพื่อน คือเรารวยแล้วคือไม่เอาอะไรแล้ว
จะอยู่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้บอสก็ MC ว่ะเพิ่งเห็นนะน่ะแต่งนะนะไอ้จอน M249 กับอะไรวะน่ะ กับมินิ
นี่ไง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ก็ว่าเขาร้องอะไรวะเฮ้ยท่านี้เป็นอะไรเนี่ยนี่คือว่างเหงาเหรอเนี่ยปิดเปิดเลเซอร์เนี่ย
ศพเดียว ศพเดียว ศพเดียว
แล้วออกผิดทางมาเนี่ย
ใช่กูเดินไปทางนู้นแล้วมึงเดินกลับมาทางนี้ทำไมอ่ะ
เรา ต้องออกประตูนี้เพื่อนนี่ประตูนี้ ตามผมมาตามผมมาโอ้ยรู้สึกมันหนักจังว่ะเพื่อนแบกของเต็มตัว
เอ้ย ออกเลยไหมล่ะ
เอากล้อง เอากล้องมา
ไอ้โอ้ไม่
แต่ช่วยแบก
ลืม อ่ะเดี๋ยวอ่ะมีบอสไหมบอสช่วยแบกเอาดิเอาดิ นี่อ่ะให้เลยถ้าบอสอยากจะช่วยแบกหนักมากเลยชิ้นนี้เนี่ย
โอ้โหโซล่า
เอาเลยบอส
แล้วกล้องมึงคืนกล้องเขายังอ่ะ
อ่ะกล้องมัน drop ไปแล้วเมื่อกี้ร่วงตอนเดินอ่ะ
คืนกล้อง แต่กูไม่มีปืนใช้มีแต่กระสุน
โอ้ ย เลือดไปเต็ม
แล้วมินิไงกูถือมินิด้วยไง
เรือๆนะบอส
แล้ว 100 นัด100 นัดแม่งโคตรหนักเลยเนี่ย
เฮ้ยใครวิ่งวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงใครวิ่งวะ
ตาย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย UZi แต่งเต็มไอ้บอส
อุ้ยใครเอาไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
มึงเก็บไปใช่ไหมมึงเอาไปใช่ไหม
หมวกหมวกหมวก อุ้ยอุ้ยหมวก 40ไอ้ก้าหมวก40
ลุมซะขนาดนั้น
เอาหมวกไปขาย
กูคงไม่เหลือแล้วกูแล้ว
กูเห็นนะใครเอาปืนไปอะกูเห็นนะ
เอ้ยมินิ กูไม่ได้เอาไปทีนี่ UZi นั่นไงมึงก็เลยเอาไปไอ้มันเอา UZi ก็บอก90,000ไปแล้วไอ้บอส
ไม่ใช่บอส ไม่ใช่บอสกล้าไม่ได้เอาน้ำน็อตใส่ร้ายกันเกิน
บอสมันเอา UZi ไปแล้วกูบอกแล้วกูให้มึงกูไม่เอาที
ไม่จริงไม่จริงบอส กูไม่ได้เอาเลยบอสเอ้ยปืน แล้วทำไมเขาหนีไปอยู่ตรงนั้นคนเดียววะไอ้น็อต
เพื่อนมันน่าจะตายหมดแล้วอ่ะ
โอ้แล้วน่าสงสารจัดเลยนะ
เออมึงดูโดนทั้ง100 นัดโดนทั้ง M4 ลุมไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ตรงนี้นะครับผมทุกคนที่ตรงที่ซีเมนต์ตรงนี้จะมีที่เปิดหาของด้วยนี่ไงเขายังไม่เปิดคนดูเห็นปะ นี่ เราหาเลยของทองสักชิ้นไปลูก นั่นไงชัดเลย
ของเขียวดิ
3,600 เขียวปีเลย
เออ
โอเคคนดูครับก็ตอนนี้คือเราพูดตรงว่าเราพยายามหาแล้วแต่คือ
เดี๋ยวว่า
คนมันหมดแล้วอะคนดูแล้วของมันลื้อหมดแล้วเขาน่าจะหลบหนีออกไปใส่ safe ไปอะ แล้วเราได้มาแค่นี้นะครับผมอันนี้คือเราเอาปืนเท่าที่เราหาได้หามาได้นะเราไม่ได้แลกกับเพื่อนนะ เพราะว่าถ้าเอาปืนเพื่อนมาเนี่ยเขาบอก200,000น่าจะครบ M รอบนี้900,000ก็ถือว่าอิ่มนะอันนี้ก็น่าจะออกได้นะ ดูแป๊บ
อิ่มดิมาตัวเปล่าอ่ะ
เอ้ยหลบได้หลบได้ออกได้เพื่อนโอ้โหอิ่มแป้น
โอ้โหตัวเปล่าแม่งแต่ละคนถือไอ้แกบอส
คือ
M4 200,000
ตอนมาเราเอามา 26,000 ตอนนี้ได้กลับไป 926,000 อิ่มรอบเนี้ย โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะเอาแต่ปืนพกมาจริงๆดูแลคนดูเล่นแบบสภาพแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่ 926,000 นะครับโอ้พี่บอสได้เท่าไหร่พี่บอสพี่น็อตเท่าไหร่
880,000
เท่าไหร่นะ 880,000 พี่บอสอ่ะอุ้ย
880,000 ใช่
นี่รวมกันนี่คือแบบเกือบ3 ล้านนะเกือบ2 ล้าน2 ล้านกว่านะ
ของกูแพงกับปืนอ่ะสองกระบอกอ่ะ
เราได้ปืนดีมาผมทุกคน
เออกระบอกละ200,000อ่ะ
ว่ะ คนเรื่องกันนะ
มินิ 200,000กว่า
โอ้โห อิ่มแป้นผมทุกคน
ไอ้นี่100 นัด200,000กว่า
เอ้ยอิ่ม
อะไรวะมินิ200,000 230,000 100 นัดก็280,000
โอเคถึงเวลาที่ว่าเราขายของกันนะครับผมทุกคนก็เราจะขายทุกชิ้นหมดเลยที่เราได้มานะครับผมทุกคนโอเคแล้วก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็เราได้มาประมาณ
อ่ะเขาบอกร้อยนัดอ่ะ
900,000 นะเกือบ 1M นะครับผมทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะคือแบบไปตัวเปล่ากับปืนแบบกากากระบอกหนึ่งอะผมทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะลองเอาของไปสักแบบ1 ล้านอะไรเงี้ยแล้วดูดิว่าของเราจะตกหรือเปล่านะครับผมเป็นครับเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันนะครับผมวันนี้ผมขอตัวกราบลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ